สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆค่ะเป็น อี พี ที่เจ็ดสิบแปดนะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ จะเปิดอยู่ที่รายการละสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ จัดส่งให้ฟรีหรือปิดเป็นคู่คู่ละสี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆค่ะช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิม เบอร์โทรนะคะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่ๆค่ะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ น้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ น้องขออนุญาตเริ่มรายการที่หนึ่งให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะน้องขออนุญาตซูมนิดนึงพี่ๆจะได้รับชมกันแบบชัดๆนะคะพี่ๆค่ะรายการที่หนึ่งนะคะจะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยเจ็ดชั้นนะคะ มาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้ จะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆค่ะลองรับชมกันดูนะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สอง รายการที่สองนะคะจะเป็นสมเด็จ ขออภัยนะคะพี่ๆขารายการที่สองนะคะจะเป็นสมเด็จจิตรลดานะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะคะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สองนะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สาม รายการที่สามนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่ๆเป็นพศสองสี่เก้าเจ็ดนะคะเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สาม รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่นะคะพี่ๆขารายการที่สี่นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นจัมโบ้นะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆขาใต้ฐานเขาตรงนี้นะคะฝังตะกรุดไปหนึ่งดอกนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆขาถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปนะคะน้องต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่สี่นะคะพี่ๆขาขออนุญาตไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่ๆจะเป็นเหรียญทองแดงนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะเป็นปีสองสี่เจ็ดสามนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่หก รายการที่หกนะคะจะเป็นนกสาลิกาคู่นะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะด้านในก็จะเป็นน้ำมันพรายนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่หก รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะจะเป็นพระศิวลีนะคะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้สวยๆเลยนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสองร้อยห้าสิบจัดส่งให้ฟรีนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆ หรือปิดเป็นคู่นะคะคู่ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะจะเป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่แปด รายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่เก้านะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญโลห้านะคะเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะพี่ๆขาด้านหลังก็จะเป็นช้างสามเสียนนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบจะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโลนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกของเขานะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะคะพศสองห้าแปดเจ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นพระขุนแผนนะคะเป็นพระเนื้อผงด้านหลังก็จะเป็นศิวลีมวยผมนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆขาขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้หนาๆแบบนี้นะคะพี่ๆเป็นพศ สองห้าศูนย์แปดนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญทองแดงนะคะของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะจะเป็นเหรียญโลห้านะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะคะลองรับชมกันดูนะน้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานถ้าน้องให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปยังไงกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่สิบห้ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกรายการที่สิบหกนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นพระเนื้อชินนะคะลองรับชมกันดูนะคะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะช่องทางการติดต่อของน้องนะคะก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่สิบหกรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำอาจจะดูเก่านิดนึงนะพี่ๆเพราะผ่านการใช้งานมานะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะเป็นเหรียญทองแดงนะคะเป็นพศสองห้าสองสามนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้นะคะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่สิบแปดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะเป็นพศสองห้าศูนย์สามเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆขาน้องเปิดอยู่ที่รายการละสองร้อยห้าสิบนะคะจัดส่งให้ฟรีหรือปิดเป็นคู่คู่ละสี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นพระกิ่งนะคะน้องไม่ทราบหลวงพ่อนะว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ๆค่ะแต่ถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจนะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆจะเข้ามาแล้วช่วยแจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องกันได้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นพระชัยนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกไปให้แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะจะเป็นเหรียญพระธาตุพนมนะคะเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะจะเป็นพระหางหมากนะคะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะพี่ๆขาจะเป็นพศสองสี่ หกเก้า นะคะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆขา เตรียมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้ด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆขา สนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะสามารถติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อของน้องก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะเบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่พี่ขาจะเป็นหลวงปู่โตะนะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่พี่ขาหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่พี่รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะพี่พี่เป็นเหรียญทองแดงนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะเป็นพศสองสี่แปด สี่นะคะพี่พี่ขารายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่พี่ขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆท่านใดที่ได้ไปถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าจะเป็นเหรียญอัปปาก้าลงยานะคะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆขาถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปยังไงกราบขออภัยทุกท่านนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบนะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆใต้ฐานตรงนี้ฝังตะกรุดไปให้ด้วยนะคะจะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆขาเตรียมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่ๆขาจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆขาวันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะจะเปิดอยู่ที่รายการละสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะหรือปิดเป็นคู่คู่ละสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะพี่ๆขาจะเป็นพระขุนแผนนะคะเป็นพระเนื้อดินอยู่ในงานเลี่ยมข้างๆแบบนี้ไปให้นะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะเป็นรุ่นสร้างบารมีปีห้าเก้านะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบส ม รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะพี่ๆขาเป็นพระ ซุ้มกอนะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆขา เนื้อนวลๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสี่ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะจะเป็นพระนางพญาเนื้อดินอกนูนนะคะพี่ๆเป็นพระเปื่อยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะลองรับชมกันดูนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบห้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะพี่ๆขาจะเป็นพระปิดตาพระพังพการนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้นะคะพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขาน้องฝากพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบหก รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะจะเป็นเครื่องรางงบน้ำอ้อยนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญแบบนี้ไปให้นะคะเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบเจ็ดนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบแปด รายการที่สามสิบแปดจะเป็น รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นพระยอดขุนพลนะคะอยู่ในงานเลี่ยมเลนนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้หนาๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบ แปดนะคะพี่ๆรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้า รายการที่สามสิบเก้านะคะจะเป็นเหรียญรอเก้านะคะพี่ๆขาเป็นพศ สองสี่เก้าเก้านะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะพี่ๆขาขอเป็นรายการนี้เลยค่ะจะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้ด้านหลังก็จะเป็นรูปหนุมานเชิญธงนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ด รายการที่สี่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆค่ะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสองรายการที่สี่สิบสองจะเป็นเหรียญ วัดเขาตะเข้านะคะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้นะพี่ๆได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะเป็นพศสองห้าหนึ่งหกนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสอง รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้นะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระผงชินราชของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะพี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบห้ารายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะเป็นพศสองสี่แปดสี่นะคะเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบหก รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นพระศรีวลีนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างแบบนี้ไปให้นะคะเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะคะน้องรับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะพี่ๆขาน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะเป็นพศสองสี่หนึ่งสองนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบ รายการที่ห้าสิบนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะคะ วัดหนองกระโดนนะคะพี่ๆเป็นพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะน้องขออนุญาตนะปิดรายการที่ห้าสิบเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี ที่เจ็ดสิบแปดนะคะพี่ๆขาวันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะจะเปิดอยู่ที่รายการละสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะหรือปิดเป็นคู่คู่ละสี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะเบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ